สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุผู้สุคนจ้ากลับมาพ้อๆกับ Ammy คือเก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สาว Ammy กับพามาเบิ่งเลาะบ้านค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ มื้อเช้านี้แดดออกอยู่จ้ะ ตอนนี้ก็ อากาศก็เป็นจังซี่ละค่ะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเก็บผักค่ะ ไปต้มเนาะจ้ะ อันนี้โอปีเตเนาะค่ะ แล้วก็ เบิ่งค่ะสลัด Ammy กินนำบ่ทันจ้ะพี่น้อง กินนำบ่ทันแล้ว เบิ่งค่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง งามเลยค่ะ กินนี่แซ่บๆหวานๆกรอบๆเลยค่ะ จ้า Ammy ก็เตรียมถังเนาะค่ะเขาเอิ้นอีหยังกะละมังน้อยเนาะจ้ะเนาะ พามาเก็บผักจ้ะ ก็สิเก็บเอาอันเป็นใบเด้อค่ะเด้อสิตัดเอาค่ะ ตัดแล้วก็สิซ่อมเด้อจ้ะเด้อตัดกินใบเขานี่ สิซ่อมเอาลอกเอาหนังเอาอีหยังอัน มันแข็งๆนี่ไหมคะปิดกับกาบนี่ <laughs> ปิดกับกาบก็เว้าไป อันใดมันแค่มันแก่ก็บ่เอาจ้ะ ตัด ตัดแต่งไปเนาะค่ะ สูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกบ้าน นี่แหละค่ะ Ammy ก็ กินผักกินหญ้าเลาะบ้านนี่แหละค่ะ สลัดอันใดเฮาอ่ามากินก็ซื้อมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ ก็สิตัดไปจั่งซี้พี่น้อง ก็สิจงไว้จั่งซี้ค่ะยอดอ่อนๆก็เอาไว้ยอดใหญ่ๆก็มากินค่ะนะคะ นี่ก็สิซ่อมไปนำเว้าไปนำเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามให้กำลังใจเบื้องต้นนี้จะอวบอวบค่ะ เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่าต้นนี้มันได้จักกำ กินกันสองคนกะซ้ำนี่จะกินบ่หวาดบ่ไหวจ้ะพี่น้องกินจนเบื่อเนาะจ้ะเนาะ ของแม่ย่าเพิ่นก็ปลูก Ammy ก็ปลูก ปลูกแล้วก็ได้กินก็ภูมิใจ บางเทื่อก็บอกแม่ย่ามาเอาไปกินแม่แบบมันกินบ่ทันแม่จ้ะคันฝนตกนี่แห้งสิงามเนาะค่ะเนาะ ปีก่อนนี่ก็ปลูกคือกันค่ะหม่องนี่คือเก่านั่นล่ะ ก็เลยอ่ะ ปีนี้ก็ปลูกหน่อยก็เก่า กินนำบ่ทันคือกันคือเก่าจ้ะ ก็สิบ่เอาหลายดอกจ้ะเบิ่งเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่สี่ต้นค่ะ กินบ่ทัน เดี๋ยวสิเก็บอันผักไอโอเปียเตมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่ละค่ะเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปบ้านๆจังซี่ละค่ะอยู่จังใดกะ <laughs> ถ่ายทอดให้หมู่ให้พวกได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พอมีแฮง ได้คุยกันจ้ะ แต่ละคนก็ใช้ชีวิตบ่คือกันเนาะบางคนก็อยู่ในเมืองบางคนก็อยู่บ้านนอกคือ Ammy นี่แหละก็ บ่สามารถสิเลือก อยู่ในเมืองได้ก็อยู่ตามธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ อืม เดี๋ยวสิเก็บอีหยังให้เบิ่งอีก อ่ะตัดซะก่อน ตัดไว้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจังสิมาซ่อมเอา มันมียางสีขาวๆค่ะตัวนี้ ซื้อมาปลูกเด้อค่ะซื้ออันมันชื่อว่าชิคคอเรียเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่เอามาต้มกินเนาะจ้ะ ต้มต้มลวกน้ำแล้วก็เอาไปสะเด็ดน้ำแล้วก็อา เอามาผัดใส่กระเทียมใส่พริกแล้วก็น้ำมัน มะกอกเนาะจ้ะ แล้วก็สิพามาเบิ่งตรงนี้จ้ะเดี๋ยว เบิ่งดอก เบิ่งแต่ขาเอมี่เด้อเอมี่สิเก็บผักอันนี้ไปใส่น้ำพี่น้อง ใบอวบบวบใหญ่ๆแม่จ้ะ มันแก่เบิดแล้ว ตั้งกล้องไว้แล้วก็บ่อยากขยับขยับกล้องค่ะมันสิล่มเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะโอเคเจเนาะผักอันนี้สิมีรสหวานจ้ะใบใหญ่ใหญ่ ปลอดสารพิษเด้อจ้ะเด้อ มีแมงกินเนาะ ปั่นแมงกินน้ำคนกินน้ำค่ะ อันนี้ก็เอามาต้มใส่กันจ้ะ เดี๋ยวคลิปมันสียาวค่ะฝ่าวเฮ็ดเนาะ เอมี่ก็สิตัดเป็นสามชิ้นเนาะค่ะเนาะ เลยจังไปล่างจ้ะพี่น้อง ตัดแล้วก็จังสี่ค่ะ ผสมกันไป ผักรวมมิตรเนาะ แล้วก็ผักสลัดที่เฮาบ่กินเนาะสลัดของเอมี่สีเป็นอาสีดำๆอันแดงๆเมื่อกี้นี้ก็เอามาต้มใส่กันก็ได้ คันบ่กินสดก็กินสุกเนาะค่ะเนาะ เลือกเอา มื้อนี้ก็เอมี่ก็สิตัด ไปใส่คือกัน ผักสามอย่างเนาะค่ะเนาะเอาไปต้มไปผัด เก็บมือละนิดละหน่อยค่ะบ่เอาหลาย ย่านกินน้ำบ่ทัน ต้นนี้มันสิปงดอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิตัดสลัดไปน้ำ นี่แหละค่ะ มีผักสามอย่างเนาะอันนี้สิไปให้ไก่จะมันแก่แล้ว มื้อนี้สิกินต้มเด้อค่ะเด้อมันก็สิมีกลิ่นหอมเนาะค่ะเบิ่งค่ะ อวบๆขาวๆเลยเด้อจ้ะ เห็นไหมคะพี่น้อง กินกับอ่าเมี่ยงเนาะค่ะเนาะหมูสามชั้น <laughs> กินกับเนื้อย่างอ่ะเดี๋ยวมีสีอ่าเก็บอันนี้ให้เบิ่งจ้ะพี่น้องบัดนี้ เก็บหัวเฟ้นเน้นจ้ะอย่าฟ้าวหนีจากกันเด้อค่ะสิเก็บหัวใหญ่ๆให้เบิ่ง อืมอยากให้เห็นท่าอัน ถอนไหมคะ พี่น้อง มาแล้วเบิ่งไหมจ้ะ นี่ ใหญ่ซ้ำฝ่ามือนี่ไหมค่ะ เห็นบ่ค่ะ โอ้ยเอา เบิ่งต้นค่ะ ต้นใหญ่ค่ะ อันนี้ก็สิถอนค่ะตัวนี้ไก่บ่มักกินเด้อค่ะก็เลยสิไปเฮ็ดปุ๋ยหรือว่าเอาไปเอาไปอืม เผาก็ได้จ้ะ เผาเฮ็ดปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะให้มันแห้ง อืม เบิ่งค่ะต้นน้อยเขาสิเกิดจ้ะพี่น้องหัวมันนี่ อันนี้กินสดก็ได้จ้ะ อีมีสิ เอาไปกินสดค่ะหัวน้อยๆนี่ คือว่าคันเฮาบ่เก็บมันก็สิแก่แล้วก็เป็นดอกเด้อค่ะเด้อออกลูกออกหลานไปจั่งซี้แล้วก็ต้นใหญ่ๆเขาก็สิยาวขึ้นยาวขึ้นแล้วก็เป็นดอกจ้ะ มีดอยู่ไสล่ะพี่น้อง ตัดก่อนขออนุญาตตัดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาคลิปแบบ ยาวๆตัดบ่ตัดบ่ต่อค่ะคือเก่าค่ะ นี่นะคะ ตัดจังสี่เด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาก็สิไป ล้างน้ำทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะยอดเขานี่ ไปกินกับสลัดก็ได้ค่ะเป็น ผักกับแกล้มกับลาบก็ได้ค่ะกินกับคล้ายๆผักชีบ้านเฮานี่แหละ อันนี้หัวเขากับแกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิ เอาลงไป นี่ค่ะอีกอันนึงน้อยๆนี่มันกำลังออกลูกออกหลานกินแซ่บค่ะกินสดๆนี่หอมๆหอมๆเย็นๆเด้อค่ะเด้อ มีสองหัวแล้ว มื้อนี้พามาเก็บผักรั่วๆจ้ะ โอเคเดี๋ยวสิเอาอีกหัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องได้แล้ว อืมโอเค สองหัวกับพ่อค่ะ เอาไป อบเนาะค่ะแล้วก็กินกับผักลวก เดี๋ยวสิเฮ็ดอบเนื้ออบอีหยังก็อบใส่กันเนาะค่ะนะหั่นๆแล้วก็ใส่กัน ตัดแล้วตัดแต่งค่ะ นี่แหละค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง จ้ะได้หลายอย่างจ้ะ สองหัวสามหัวสองหัวกับพ่อดอก โอเคค่ะขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมและให้กำลังใจ Ammy ด้วยจ้ะเด้อมื้อนี้อาจจะบ่เห็นหน้าดอกเพราะว่า <laughs> ก้มค่ะตั้งกล้องอ่าอยู่ไอ้ตำโพดเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยมาให้เบิ่งซ้ำนี่จ้ะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกันตลอดเด้อจ้ะเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า